สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีพระ พิมพ์ขุนแผนบ้านกร่างนะครับ มาให้ เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ สำหรับ พระขุนแผนบ้านกร่างนี้ก็ พุทธคุณก็ท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นในทางเด่นในทาง มหาเสน่ห์แล้วก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ <coughs> ก็ ฮะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ นะอันนี้เป็นพิมพ์ อกใหญ่นะครับ ขุนแผนบ้านกร่างนะฮะ ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่คือขุนแผนบ้านกร่าง ก็ ที่มันมีแสงไฟสะท้อนนิดหนึ่งนะฮะ จะเกิดจาก คือ ของผมนี่ จะเน้นในเรื่องของการให้รู้จัก พิมพ์พระว่าพิมพ์นี้พระนี้เป็นพระอะไรนะฮะไม่ได้เน้นว่า เจาะลึกในเรื่องของตำหนินะฮะในตัวองค์พระหรือว่ามวลสารอะไรเนี่ยให้ดูเป็นพิมพ์ก่อน ส่วน ในรายละเอียดต่อๆไปเนี่ยคลิปต่อๆไปหรือผมอาจจะทำในเรื่องของ แกะออกจากตลับแล้วก็มาส่องกัน นะฮะดูเนื้อแล้วก็ดูมวลสารดูตำหนิในพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ แรกๆที่ผมทำเนี่ยคืออยากให้เพื่อนๆได้รู้จักพิมพ์พระก่อนว่าพระนี้พิมพ์อะไรชื่ออะไร เจตนาของผมเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของตำหนิในพิมพ์หรือว่า นะฮะ มวลสารอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆผมว่าเดี๋ยวผมจะแกะจากตลับแล้วค่อยมานั่งส่องกันวิเคราะห์ไปด้วยกันดูไปด้วยกัน นะฮะอันนี้ก็ให้ดูในคร่าวๆก่อนนะครับว่า นะฮะมวลพระแบบนี้พิมพ์นี้ชื่ออะไร นะครับ ส่วน ข้อมูล ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ นะฮะว่าสร้างปีไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ มี นะฮะมีหลายๆท่านที่ทำคลิปกันไว้ดีมากแล้วนะฮะก็ไปดูได้นะครับใน YouTube หรือ Facebook ต่างๆนะครับมีคนที่ทำที่ หลายๆอาจารย์หลายๆคนที่ทำนะฮะมีบอกตำหนิชี้ตำหนิอะไรอย่างเงี้ย นะครับว่า ก็มีคน ทำอยู่แล้วนะครับ ก็ทำดีกว่าผมก็อยากจะให้เพื่อนนะฮะเข้าไปดู ใน YouTube หรือใน Facebook ของอาจารย์ที่ทำ ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับ ส่วนผมเนี่ย ก็จะแค่ที่ผมเรียนให้ทราบว่าก็คือแนะนำพิมพ์ว่าพิมพ์นี้ชื่ออะไร พระนี้ชื่ออะไร นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะมันจะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าที่เรา กล้องเราไม่ค่อยจะดีนะฮะก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพียงแค่นี้ครับ สวัสดี